นี่เราจะมาทำมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศกันนะคะ นี่มะเขือเทศเยอะๆแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะเก็บ เราก็จะเอาไปล้างนะคะ เยอะมากนะคะ เราจะเก็บไปล้างนะคะ นี่ อันนี้มะเขือเทศจากสวนนะคะ แล้วก็เลือกลูกสดๆ ไปทำน้ำมะเขือเทศแบบออร์แกนิกนะคะ นี่เลย ลูกใหญ่ๆนะคะ มะเขือเทศแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ นี่เลย เดี๋ยวตามมานะคะ สถานที่เราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ไปล้างนะคะ แล้วนะคะ นี่เราก็จะเอาไปเตรียมต้มนะคะ นะคะ เราก็จะเอามะเขือเทศที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่น้ำใส่หม้อนะคะ นี่เลย ค่ะ หม้อนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นะคะ นี่เราก็จะรอนะคะ ทีนี้พอต้มไปสักพักหนึ่งหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมากรองกันนะคะ ทุกคนรอดูน้ำมะเขือเทศออร์แกนิกปลอดสารนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะยกไปกรองนะคะมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะใช้กระชอนนะคะ แบบ โบราณนะคะ แล้วก็กรองเลยค่ะ ก็ตักมะเขือเทศที่เราต้มไว้นะคะ กรอง นะคะ กรองมันก็จะได้น้ำตัวน้ำเฉพาะน้ำที่คั้นสดๆจากมะเขือเทศนะคะ เราก็จะ แตะใช้ทัพพีแตะๆให้เนื้อมะเขือเทศ ออกมานะคะ กรองไปนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำมะเขือเทศตอนท้ายนะคะ หลังจากกรองน้ำมะเขือเทศแล้วนะคะ นี่เลยเราก็จะได้น้ำมะเขือเทศใสๆ แบบนี้นะคะ สีแบบน่าทานนะคะ สีส้มๆแบบนี้นะคะเอาเข้าตู้เย็นแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อยนะคะ มีประโยชน์นะคะ มีเบต้าแคโรทีนนี่เลย แล้วก็ตักใส่แก้วนะคะ นี่เลยแก้วอะไรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ น้ำมะเขือเทศแบบออร์แกนิกนะคะ อร่อย เดี๋ยวจะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะ น้ำมะเขือเทศนะคะ ที่เราทำไปนะคะ นี่เลยทานได้เลย อร่อยค่ะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ลองเลยนะคะ